สวัสดีค่ะ วราภรณ์ชวนชมอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวราภรณ์ด้วยนะคะ นี่เปิดฉากมาก็นี่เลยค่ะ หลายท่านเห็นปุ๊บรู้เลย นี่คืออะไร <laughs> นี่คือต้นกาแฟค่ะ ต้นกาแฟ อาราบิก้านะคะ นี่ค่ะ ต้นกาแฟ อาราบิก้า แล้วไงๆอยู่ดีๆ วราภรณ์ถึงมาถ่ายต้นกาแฟ อาราบิก้าได้ ไปไหน เพราะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโควิด บอกเลยว่าไม่ได้ไปไหนค่ะ อันนี้คืออยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้อยู่บ้านวราภรณ์เอง ที่บ้านปลูกต้นกาแฟ อาราบิก้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้ประมาณเจ็ดปีนะคะ ปลูกมาเจ็ดปีนะคะ ต้นมีขนาดสูง สามเมตรนะคะ ลักษณะเป็นพุ่มค่ะ ดกมาก ต้องรอดูตอนที่ เอ่อ เขาสุกนะคะ จะเป็นสีดำสีแดงเหมือนใน เอ่อ สารคดีอะค่ะ สวยมาก นี่ เออ มีน้องมดด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็ พาชมต้นกาแฟอาราบิก้าเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไร ปลูกทั้งหมดจำนวนกี่ต้นนะคะ ก็ เฉพาะที่ปลูกในบริเวณบ้านนะคะ ก็ประมาณ ห้าต้นได้นะคะ นะคะ ก็จะปลูกแนวรั้วอย่างนี้นะคะ นะคะ นี่ต้นหนึ่งนะคะ อยู่โน่นนะคะ สองต้นนะคะ ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ไม่แน่ใจว่า ต้นกาแฟเรานะคะ มีอายุได้ถึงประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ต้นที่วราภรณ์ปลูกอยู่ที่บ้านนี่ก็คือซื้อมาได้ประมาณ เจ็ดปีอะค่ะ อันนี้ก็ปลูกมาประมาณเจ็ดปีนะคะ ก็คือซื้อต้นพันธุ์นะคะ มาจากร้านขายต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอะนะคะ ก็ปลูก ก็ให้ ก็ให้ผลผลิตหลายชุดแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เมล็ดเขาพอเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็ เอ่อ เอาไปตากแดดนะคะ กระเทาะเปลือกออกแล้วก็คั่วนะคะ กินเป็นกาแฟดำนะคะ ขมมาก <laughs> ขมมากแต่ว่าสดชื่นนะคะ อันนี้ก็พามาชมเผื่อใครมีไอเดียอยากจะปลูกต้นกาแฟไว้ที่บ้านนะคะ นอกจากจะ ได้ผลผลิตของที่เป็นในส่วนของเมล็ดกาแฟ แล้วก็เราก็ยัง ให้พื้นให้ความร่มรื่นกับพื้นที่ในบ้านแล้วนะคะ วิธีการปลูกก็คือปลูก เขาไม่ชอบแดดนะคะ ปลูก อยู่ในที่ออกจะร่มๆหน่อยนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใต้อาจจะเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่ อันนี้วราพรก็ ปลูกแซมไว้ที่ข้างรั้วนะคะ แล้วก็มีต้นอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ ต้นอย่างอื่นของเราคือต้นอะไรก็ ต้นหมากผู้หมากเมียนะคะนะคะ ประมาณนี้ ดกมากนะคะ ก็เมล็ดเขาก็จะขึ้นตาม ตามก้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็จะมีทุกก้าน มีทุกก้าน นะคะ ต้นนี้ก็จะเล็กหน่อยนะคะ ปลูกไว้ใต้ต้นลำไยนะคะ แซมๆกับ ไม้ประดับตัวอื่นนะคะ เนี่ย อันนี้ จะเป็นลูกไม้ของสี่ต้นเมื่อกี้นะคะ สามต้นเมื่อกี้ นี่ค่ะ ก็นำเมล็ดมาปลูก นะคะ ขยายพันธุ์ต่อนะคะ เนี่ยก็กำลังเป็นเป็นหมากเป็นลูก ลักษณะของต้นกล้าเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับผู้ที่ เพาะเมล็ดเอ้ย เพาะต้นกาแฟอาราบิก้าขายนะคะบางทีปลูกไว้ก็ไม่กี่ต้นอย่างเงี้ยค่ะ แค่ไม่กี่ต้นจริงๆนะคะ ก็ให้ผลผลิตเยอะเยอะนะคะ นะคะ บ้านวราพรมีแค่ไม่กี่ต้นก็ได้เมล็ดกาแฟเยอะเลย แล้วก็ สวยงามด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปกติวราพรนะคะ ก็จะเพาะเมล็ดขายด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ต้นต้นกล้าที่เพาะไว้นะคะ ขายหมดแล้วนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวถ้ารุ่นใหม่ออกมา เดี๋ยวก็จะมาโพสต์ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะคะ เนาะก็เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ อันนี้ก็คือเราไม่ได้มีเยอะเนาะไม่ได้ปลูกแบบว่าเป็น ภูเขาเหมือนคนอื่น อันนี้ก็คือ เอ่อ ปลูกไว้นะคะ ประดับบ้านนะคะ นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ